Looking chicken when I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive 'em when I kiss.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกบในช่อง kopnantiya กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกบมีเคล็ดลับดีๆในการดูแลผิวมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ ที่ผ่านมานะคะกบก็มาบอกเคล็ดลับในการดูแลผิวสูตรเร่งผิวขาวใสมาหลายสูตรแล้วนะคะ แต่มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ขอกันเข้ามาค่ะว่ากบมีสูตรเด็ดๆอะไรอีกไหมนะคะ วันนี้นะคะกบก็เลยจะมาบอกสูตรผิวขาวใสแบบคูณ2ที่ได้ผลดีสุดๆไปเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าสูตรนี้ดีพีคๆไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ กบทดลองทำแล้วได้ผลดีจริงๆนะคะ ผิวขาวกระจ่างใสไวเวอร์เห็นผลจริงจนต้องท้าให้ทุกคนมาลองเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกที่มาของสูตรนี้ก่อนนะคะ คือกบไปเห็นคลิปดังคลิปหนึ่งของต่างประเทศนะคะ เขาใช้อีโนนะคะ มาพอกผิวค่ะ คือฟังไม่ผิดนะทุกคนอีโนที่เป็นยาลดกรดฟองฟู่ๆเนี่ยแหละ พอกบลองทำตามดูนะคือผิวมันขาวใสมากขึ้นจริงๆนะทุกคน แต่เราก็อยากให้มันเห็นผลดีขึ้นไวขึ้นใช่ไหม เพราะด้วยกระแสเรียกร้องของเพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยนะ เวลาที่ขอสูตรเข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะอยากได้สูตรเร่งผิวขาวที่เห็นผลเร็วๆนะคะ กบก็เลยลองเอามาทำเป็นสูตรของเราเองดูนะคะ ด้วยการเอาอีโนเนี่ยมาผสมกับสบู่บาบาร่านะคะ คือผลลัพธ์เนี่ยผิวขาวไวขึ้นเยอะมากนะคะ แล้ววิธีทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะใช้แค่2อย่างเท่านั้นนะคะ อย่างแรกก็คือนี่เลยค่ะอีโนนะคะ หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลย แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นก็มีนะคะ วันนี้กบจะใช้รสส้มนะคะ จริงๆใช้รสอะไรก็ได้เลยนะ และอย่างที่2นะคะก็คือนี่เลยค่ะ สบู่บาบาร่า Whitening Magic Soap นะคะ ก็จะเป็นกล่องม่วงๆแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะคะ ราคากล่องละ 49 บาทค่ะสำหรับสบู่บาบาร่าเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นสบู่สูตรวิตามิน 10 ชนิดนะคะ ที่เหมาะกับผิวมันและผิวผสมค่ะเขาจะเด่นมากนะคะ เรื่องของการลดสิว ผิวใสระเบิดขี้ไคลนะคะ โหสรรพคุณนี้คือตอบโจทย์เรามากๆเลยนะ สบู่บาบาร่าเนี่ยนะคะ เขาจะมีสารสกัดจากองุ่นค่ะ ที่จะช่วยควบคุมความมันที่ผิวนะคะ ช่วยลดการเกิดสิวและก็มี AHA นะคะ ที่สกัดจากผลสับปะรดนะคะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ใครที่มีปัญหารักแร้คล้ำหรือว่าบางคนเนี่ยขาหนีบดำนะคะ ก็คือช่วยได้เลยนะ แล้วก็จะช่วยให้ผิวหมองคล้ำเนี่ยกระจ่างใสมากขึ้นนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีสารสกัดจากลูกฟิกเกาหลีนะคะ ที่จะช่วยในการปกป้องผิวนะคะ ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่มีประโยชน์ต่อผิวเลยค่ะ ตัวสบู่เนี่ยนะคะจะฟองเยอะฟองนุ่มแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ แล้วด้านในกล่องเนี่ยเขาจะแถมตาข่ายตีฟองที่นำเข้าจากต่างประเทศมาด้วยนะคะ เดี๋ยวกบจะแกะให้ดูนะ แกะออกมาก็จะเจอสบู่ก้อนสีม่วงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะเป็นตะข่ายที่แถมมาในกล่องนะคะแบบนี้ กบชอบกลิ่นเขามากเลยทุกคนกลิ่นเขาน่ารักอะแบบมีความขนมขนมเบาๆนะอันนี้จากประสบการณ์นะคะปกติเนี่ยเวลาที่เราอาบน้ำอะแล้วเราฟอกผิวด้วยสบู่บาบาร่าเนี่ยนะคะผิวมันก็จะมีความขาวกระจ่างใสขึ้นมาอยู่แล้วนะแต่พอถ้าเราฟอกทิ้งไว้นะคะแล้วทิ้งเอาไว้ประมาณ3นาทีนะทุกคนแล้วค่อยล้างออกเนี่ยจะบอกว่าคือมันระเบิดขี้ไคลกระจุยกระจายมากนะคะผิวขาวใสออร่ามากนะที่สำคัญนะคะสบู่บาบาร่าเนี่ยใช้ได้ทั้งกับผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลยนะคะและที่สูตรนี้ต้องเป็นสบู่บาบาร่านะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้กบได้ทดลองทำสูตรนี้นะคะกับสบู่หลายๆยี่ห้อนะคะปรากฏว่าสบู่บาบาร่าเนี่ยเห็นผลไวสุดได้ผลดีที่สุดนะคะอันนี้ confirm เลยนะคะแล้วก็ผิวไม่แห้งด้วยค่ะเนื่องจากในสบู่บาบาร่าเนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของ oil นะคะทำให้หลังอาบน้ำเนี่ยนะผิวของเราเนี่ยไม่แห้งตึงนะคะมีความชุ่มชื้นไม่แสบผิวนะคะนี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่กบต้องเอาสบู่บาบาร่าเนี่ยมาเป็นนางเอกในสูตรตัวนี้นะคะวิธีทำง่ายมากค่ะทุกคนแค่เทอีโนใส่ถ้วยนะคะใส่น้ำไปเล็กน้อยนะทีนี้มันก็จะเป็นฟองฟูๆนะคะไม่ต้องตกใจนะแล้วเราก็เอาสบู่เนี่ยลงไปแช่สัก 3-5 นาทีนะคะให้สบู่มันละลายนิดนึงนะ นี่กบแช่ทิ้งไว้5นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวกบจะเอาสบู่บาบาร่าออกไปแล้วนะคะ อันนี้แยกเก็บไว้ก่อนนะคะเอาไว้ใช้อาบน้ำตามปกติส่วนผสมที่ได้นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะหอมมากเลยอะทุกคนพอคนๆแล้วมันก็จะเป็นฟองๆแบบนี้นะข้นๆหน่อย แล้วตอนอาบน้ำเนี่ยเราก็เอาส่วนผสมที่ได้มาฟอกผิวเลยค่ะ ระหว่างที่ฟอกผิวนะเราก็จะนวดๆไปด้วยนะคะตัวอีโนเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเม็ดเล็กๆนะเหมือนเป็นเม็ดสครับนะคะเขาก็จะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวได้ดียิ่งขึ้นนะคะพอฟอกแล้วเนี่ยก็ทิ้งไว้ 3-5 นาทีนะคะจากนั้นให้ใช้สบู่บาบาร่าเนี่ยอาบน้ำได้ตามปกติเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาพอกผิวกันนะคะกบจะทำที่แขนข้างซ้ายข้างเดียวนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากทำแล้วมันจะแตกต่างกับแขนข้างขวาที่ไม่ได้ใช้สูตรนี้ไหมนะ ทุกคนกบไปล้างแขนข้างนี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้กบทำเองแล้วก็ตกใจเองจริงทุกคนเพราะปกติอะกบทำกบก็จะพอกทั้งตัวใช่ปะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่กบทำแบบเปรียบเทียบสองข้างให้ดูนะคะ คือตอนนี้แขนข้างซ้ายเนี่ยมันมีความขาวใสกว่าแขนข้างขวาอยู่เยอะมากนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยจะเห็นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าของจริงอะเมื่อกี้กบส่องกระจกดูคือมันชัดมากเลยนะคะเห็นปะเทียบให้ดู คือถ้าในกล้องเนี่ยมันจะเห็นว่าข้างเนี้ยมันจะมีความคล้ำๆเหลืองๆนิดนึงข้างนี้มันจะมีความขาวอมชมพูเนาะระหว่างทำมาความรู้สึกมันโอเคมากเลยนะคะหนึ่งก็คือมันหอมนะสองก็คือมันจะมีความยุบยิบเบาๆนะคะจากอีโนแต่ว่ามันไม่ได้แสบนะทุกคนสำหรับสบู่บาบาร่ากับถุงตะข่ายขัดผิวเนี่ยนะคะทุกคนสามารถเอามาใช้อาบน้ำได้เป็นประจำทุกวันเลยนะคะจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเนียนนุ่มขาวกระจ่างใสมากๆเลยค่ะส่วนสูตรสบู่บาบาร่ากับอีโนเนี่ยนะคะให้ทำสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะจะช่วยเร่งให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสไวเวอร์มากๆเลยค่ะใครที่มีปัญหาผิวคล้ำเสียผิวหมองคล้ำไม่กระจ่างใสนะคะขอแนะนำเลยนะคะว่าให้ลองทำสูตรนี้ดูนะคะสูตรนี้นะคะคนที่มีผิวมันแล้วก็ผิวผสมนะคะใช้ได้ผลดีมากๆเลยค่ะที่สำคัญก็คือใช้กับผิวหน้าได้ด้วยนะคะคือปลอดภัยสุดๆเลยเนื่องจากสบู่บาบาร่าเนี่ยนะคะเขาสามารถใช้กับผิวหน้าได้อยู่แล้วเนาะส่วนอีโนเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นยาที่ใช้ในการรับประทานอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยเอามาใช้เป็นส่วนผสมในการพอกผิวเนี่ยนะคะปลอดภัยไม่เป็นอันตรายแน่นอนค่ะสูตรนี้นะคะสามารถใช้ได้กับทั้งผิวหน้าและผิวกายปลอดภัยแน่นอนค่ะสำหรับสบู่บาบาร่าเนี่ยนะคะก็หาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะคะราคา 49 บาทค่ะก็ลองเอาสูตรเร่งผิวขาวใสสูตรเด็ดของกบไปลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็อย่าลืมแวะมาคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะคะก่อนไปนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ